Unseen กับอ่างทองไปแล้วคราวนี้เรามา Unseen กับสมุทรสาครกันบ้างดีกว่าว่าจะอิ่มหนำสำราญกันขนาดไหน
ใช่
นะในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เราก็มีไป
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะไป
ลองดูกันแต่เห็นเขาบอกว่างานเนี้ย แฟนซีแฟนซี
สุด
ต้องไปดูกันอ้าว Unseen สมุทรสาคร
อี พี นี้นะครับผมก็มาเที่ยวจังหวัดสมุทรสาครนะฮะแต่พอดีวันนี้รถไม่ติดก็มาถึงก่อน ระหว่างนั่งรอปิงปองอยู่ผมก็มาทานช็อกโกแลตร้อนนะฮะร้าน Behind the Bean นะฮะ
เมืองประมงดงโรงงานลานเกษตรเขตประวัติศาสตร์ยินดีต้อนรับเข้าสู่จังหวัดสมุทรสาครค่ะ
วันนี้ที่เราจะได้ไปเที่ยวมันมีที่ไหนบ้างลอง list ให้หน่อยได้ไหมคะ
มีอีกวันนี้นะคะเราจะได้ไปสักการะ
เสียงเจี๊ยวจ้าวนั่นแหละ
เดี๋ยวก่อนนะ
แล้วทำไมไม่เข้าไปข้างใน
ขอแนะนำก่อนนะคะเด็กถิ่นรุ่นใหญ่คุณโบย่า
อื
พี่ปอ
ม
เขาจะพาเราไปเที่ยวเพราะเขาคือรุ่นใหญ่
โอ้โห
แต่ถามว่ารู้อะไรไหมไม่รู้
ไม่รู้ไปคุยข้างในดีกว่า
อ่ะ
เอาให้มันเออร้อนว่ะอ่ะไปคุยข้างในไปคุยข้างใน
ข้างนอกร้อนอ่ะ โอ้
เริ่มอยากกินโกโก้แล้ว มันว่าเกินพี่ป๊อก
ไงล่ะ
คือเดี๋ยวก่อนนะเขาเสิร์ฟเป็น
ริม
feel เหมือนแบบโอมากาเสะโอมากาเสียวของแต่แบบว่า
อืม เสกเสกก็พอไม่ต้องเสียว
ช็อกโกแลต ก็มันเสียวอะมันอยากกินค่ะ
เอาจริงๆแล้วที่นี่นะเท่าที่เข้ามาดูแล้วนะฮะที่นี่ขายแต่ช็อกโกแลต only เลยอันนี้ชา
นี่อย่าบอกนะว่าไอ้ตรงข้างในเนี่ยที่เป็นชาก็เป็นเม็ดโกโก้อย่างนั้นหรอ
นี่ไง
ทำมาจากเปลือกโกโก้จ้
นี่ไง
หรอ
า
แก้วนี้นะฮะเป็นช็อกโกแลตที่มาจากจังหวัดเชียงใหม่
จ้ะ
ได้รางวัลเหรียญเงินระดับโลกนะ
นี่จะเป็นช็อกโกแลตจากประเทศญี่ปุ่นนะคะ
ค่ะ
เราแยกตั้งแต่ต้นน้ำยันปลายน้ำค่ะ อย่างตัวนี้เป็นใช่ค่ะ
อันนี้คือต้นน้ำ
เป็นเมล็ดโกโก้ค่ะ กระเทาะเปลือกแล้ว ตัวนี้หยิบทานได้เลยค่ะ
ใครที่แบบเป็นสายโกโก้อ่ะก็คือต้องมาที่นี่เลย
ใช่ไหมเพราะว่าดูมองเข้าไปอันเนี้ยเหมือนกับทุกอย่างโกโก้ในไทยถ้าใครเกิดมาแล้วแบบว่าฉันชอบกินโกโก้แล้วไม่ได้เคยมาลองที่นี่สักครั้งอ่ะเธอพลาดแล้วนะเธอต้องมาลองนะ
คือโกโก้ทั้งหมดใช่ เธอต้องมาลองจริงๆ
อ่ะโอเคพี่โบย่ามากินนี้เราข่าวไว้ตั้งแต่ข้างนอก
อ่า
เราจะได้มาเที่ยวที่ไหนบ้างในวันนี้เรียงเลยได้ไหมจ๊ะ
เรียงเลยนะคะก็เริ่มจากที่แรกที่นี่ก็คือ Behind the Bean นะคะแล้วจุดต่อไปก็คือที่เราจะไปก็คือ Unseen New Chapter ของที่นี่เลย
อย่าที่เราตั้งใจจะมา
นะ แน่นอนนะคะก็คือ องค์พระปฐมที่วัดแหลมสุวรรณารามที่ท่าฉลอม
เขาเรียกกันคนแถวนี้เขาก็จะเรียกกันแบบประมาณนี้ใช่แล้วชื่อเต็มๆของวัดคือชื่ออะไรคะพี่โบย่า
ชื่อวัดก็คือวัดแหลมสุวรรณาราม
อ่า
อ๋อถูกแล้วแต่ว่าชื่อพระพุทธรูปของเขาที่เป็นแบบว่าองค์องค์ประธานเนี่ยคือมีชื่อยาวเหรอ
ใช่ เป็น ใช่มีชื่อยาวอีก
ชื่อว่าอะไรเนี่ยเราพูดสิเราเป็นเด็กถิ่นนะ
เออ เก่งมาก <laughs> ชื่อองค์สมเด็จพระปฐมพุทธสิขีจักรพรรดิมุนีนะคะสัมพุทธ
เวลาพูดหันมาทางนี้ดิ
เวลาพูดอะมองคนมองพี่
หันมาทางนี้ดิ
แม่
ป๊อกมองกันปิงปอง
ใช่
มันก็กันกันพลาดไงแม่
เดี๋ยวเรารีบกินกันดีกว่าเดี๋ยวไปที่ต่อไปที่เป็นแหล่ง unseen go yeah
ใช่
เยอะ
ถึงแล้วจ้า
วัดแหลมสุวรรณารามค่ะ
เดี๋ยวค่ะให้มันถูกต้อง
คือจะพูดว่าแบบว่าที่นี่มันยิ่งใหญ่มากอะเรามาคุยประวัติความเป็นมากันก่อนไหม
ดีไหมเพราะว่าก็อยากรู้เหมือนกันว่าเราจะได้รู้ว่าเราไหว้ท่านเนี่ยคือณด้านไหนหรือว่าประวัติความเป็นมาเป็นอย่างไร
อ๋อ
เคล็ดลับการ
อะไรอย่างเงี้ยใช
นี่
ไหว้
่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นี่สายมูก็มา
จะบอกว่าเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราได้เชิญท่านหนึ่งที่ท่านแบบมีแบบความรู้แบบลึกแบบลึกสุดๆท่านนี้แหละเดี๋ยวจะมาบอกว่าประวัติเบื้องลึกเนี่ยขององค์นี้เนี่ย
ครับ
ค่ะ
เป็นมาอย่างไรแล้วก็
งั้นเชิญมาเลยดีกว่า
ครับสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีค่ะ
ผมอยากทราบประวัติความเป็นมาของสมเด็จองค์พระปฐมเนี่ยฮะ
เอ่อจริงๆแล้วเนี่ยสมเด็จองค์ปฐมเนี่ยนะฮะก็ด้วยวัตถุประสงค์ของการสร้างเนี่ยจุดประสงค์เนี่ยมีอยู่สองอย่างก็คือ หนึ่ง สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณในสมัยที่ล้นเกล้ารัชกาลที่ห้า
ครับ
ที่ครั้งหนึ่งที่พระองค์เสด็จมาเปิดสุขาภิบาลหัวเมืองแห่งแรกของประเทศของประเทศ
ของประเทศนะอ๋อ
ประเทศไทยใช่
นะถึงถึงเราเรียกว่ามีถนนถวายอันที่สองก็คือสร้างเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลให้กับพระชนกาธิเบศรนะครับพระพุทธเจ้าหลวงของเราก็คือรัชกาลที่ห้าพ่อหลวงของเรา
อืม ครับ
นะคือสองวัตถุประสงค์ในการสร้าง
แต่หนูเห็นว่าหนูไม่ค่อยคุ้นกับเหมือนกับว่าเขาเรียกว่าเครื่องนุ่งห่มของท่านเขาเรียกว่าอะไรนะเขาเรียกว่าอาภรณ์อ่ะ
เขาเรียกว่าทรง ทรงองค์ปฐมคือทรงแบบกษัตริย์
ทรงแบบกษัตริย์
เอ่อทรงแบบกษัตริย์เลยท่านจะ
เขา เขาบอกว่า ทั้งประเทศไทยมีทั้งหมดเก้าองค์เหรอฮะ
มีเก้าองค์
โอ
โอ้โห้
ย
เป็นยังไงครับพี่ปอ
ต้องบอกว่าสมเด็จองค์ปฐมเนี่ยคือแบบเหมาะที่จะเป็น unseen ของจังหวัดสมุทรสาครจริงๆเลย
ใช่
ไทยที่ไปที่มาก็คือต้องมาตรงนี้แหละ
เนาะเพราะว่ารู้สึกรับพลังอันยิ่งใหญ่ขององค์ท่านตรงนี้แต่ต่อไปเราจะไปที่ไหนกันจ๊ะ
อืม
ที่ต่อไปนะคะก็คือโรงเรียนนาเกลือค่ะพี่ป๊อก
พี่ป๊อกถึงแล้วค่ะที่นี่ก็คือนา
อืม
นาเกลือ
เกลือ
แต่ก่อนอื่นน่ะหลีแดดให้หน่อยได้ไหม
ตรงนี้ก็คือศูนย์การเรียนรู้นาเกลือค่ะพี่ป๊อกที่เราจะพาพี่ป๊อกมาอีกหนึ่งที่
ครับ ครับผม โหแถวนี้นะเข้ามาเนี่ยเขาเรียกว่าโคกขามพื้นที่ทำนาเกลือเขาเยอะมากเลยอะ
ใช่เลยเพราะว่าเกลือเนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์หลักของสมุทรสาคร
ครับ
ไม่ใช่แค่สมุทรสาครทั่วประเทศทั่วโลกพี่
โอ้
แล้วก็นั่งคิดดูอุ๊ยไม่ใช่แค่ประเทศไทยนะที่เขาใช้เกลือประเทศนอกต่างประเทศเวลาเขาโรยในเนื้อนิดหน่อยส่วนผสมหลักคือเกลือ
อืม จะบอกว่าเกลือที่นี่มันหวานใช่ไหม
เขาว่าอย่างนั้นนะ
และเดี๋ยวปิงปองจะลองชิมให้หนึ่งช้อนครับ
คนละช้อนไหมล่ะเออ
ถ้าพูดแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมให้ตากล้องก่อนดีกว่า
โอเคนะ
เออ
พยักหน้าแล้วนะอ่ะไปกันเลยจ้า
ค่ะพี่ปอกและนี่ก็คือคุณลุงเลอพงษ์นะคะ
สวัสดีคร
สวัสดีครับ
อ่า
ับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พามาเจอคุณลุงก่อน เดี๋ยวเราจะให้คุณลุงเนี่ยบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเกลือกว่ามันจะมาเป็นหนึ่งเม็ดเนี่ยครับวิธีการมันมีอะไรบ้าง
สวัสดีครับ ครับ
กว่ามันจะมาเป็นเกลือหนึ่งเม็ดโอเคค่ะ
ตอนนี้ลุงอยากจะบรรยายให้ฟังนิดหนึ่งว่ากระบวนการขั้นตอนของการผลิตเกลือทะเลเนี่ยเขาทำกันอย่างไร
จ้า บอกนะว่าหยิบแล้วเหมือนเปรี้ยวปาก
หยิบแล้วหยิบแล้ว
ลองดูสักนิด สมุทรสาคร
โอ้โหนี่เหรอสะพานแดง
นี่แหละครับท่านพ่อสะพานแดง
ที่บอกว่ามาชมปลาโลมาน่ะนะ
ไม่ใช่ไงครับท่านพ่อเธอไม่ใช่ปาโลมาแต่เธอคือคนรักของอีลิก
ฮะ
ลูกของพ่อเอง แต่เธออยู่ไหนผมตามหาเธอมานานแสนนาน
ไหนคะ
โอ้ยอีริกฉันมาแล้ว ดาดาดีดาดาดา อยู่ในโลกงาม จุมพิษจากรักแท้
โอเค
จะทำให้เธอกลายมีเสียงอีกครั้ง
ว้าว ว้าว
ว้าว
ว้าว
เธอฉันไม่อยากได้แฟนเป็นเธอ
เหรอ
แต่ฉันอยากแต่งตัวเหมือนเธอมากกว่า เป็นยังไงบ้างคะพี่ป๊อกวันนี้เที่ยวทั้งวันมาประทับใจที่ไหนในสมุทรสาครบ้างคะ
จริงๆนะฮะสถานที่วันนี้มันก็สวยงามปกตินี่แหละฮะ
อืม
แต่ประทับใจที่คนนำเที่ยววันนี้นะครับโคตรไร้สาระเลยครับวันนี้
น่ารัก
อ๋อน่า
พี่อยู่อย่างสร้างสรรค์
น่ารักมากเลยครับวันนี้
ใช่
แล้วพบกับพวกเราต่อได้ในสตูดิโอครับ
เดี๋ยว อาจจะไปได้มากกว่านี้อีกถึงประมาณสองที่แต่จะต้องหยุดให้นาง
ใช่ค่ะแต่ ทำผมก่อน
ทำผมเปลี่ยนชุดนิดหนึ่ง
หนูก็ถามหนูก็โทรศัพท์ถามทีมงานทีมงานพร้อมยังคะอ๋อยังยังยังค่ะเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะคะรอรอรอคิวแป๊บนึงค่ะทีมงานสิบห้านาทียี่สิบนาทีก็ว่าแล้วชั่วโมงหนึ่งแล้วนะคะเสร็จยังคะอ๋ออ๋อพร้อมแล้วค่ะพร้อมแล้วค่ะโอเคเยนนี่เดินมาหัวแดงโอเค
แต่เมื่อกี้ที่เห็นที่ไปที่หนักเกลือนั่นคือมันเป็นศูนย์ศึกษาเลยนะพี่นะ
ค่ะ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะมาสู่การเรียนรู้
เป็นวิธีการผลิตเกลือ
อืม
ตั้งแต่เริ่มต้นคือเขามีที่ดินติดกับทะเล ปล่อยให้น้ำทะเลเข้ามาพักไว้กี่วัน
เหมือนที่เป็นโมเดลที่ที่ตอนแรกปิงปองบอกตรงนี้นะที่ว่าเป็นเป็นเป็นคันๆไป
ใช่ค่ะ
ใช่พี่คิด
มีการหมักไอ้การตากก่อนการหมักกันอะไรก็แล้วแต่
ใช่ การกลิ้ง
แต่กว่าจะได้เกลือมาแต่ละเม็ดอย่างที่เราได้ทานกันเนี่ย มันก็ใช้เวลาทำนานมากครับ
แล้วพอเข้าไปดูนะหนูคิดว่าคือเกลือมันอยู่คู่กับทุกบ้านแล้วมันไม่ได้อยู่แค่ทุกบ้านนะคุณพ่อเขาก็บอกว่ามันอยู่ในอุตสาหกรรมด้วย
อืม
ใช่ครับ
คือกระดาษกว่าจะมาเป็นกระดาษอะเป็นกระดาษไม่ได้นะถ้าไม่ผ่านเกลือ จะเป็นกระจกด้วยก็ไม่ได้กระจกที่เราส่องกันเนี่ยมีองค์ประกอบคือเกลือคือเกลืออยู่ในทุกสารระบบนอกจากการกินและเกลือก็อยู่ในทุกบ้านรอบโลกเลยหนูก็เลยรู้สึกว่าพอเราเข้าไปรู้วิธีการทำเกลือทุกครั้งที่แบบกินสเต็กหรือทุกครั้งที่แบบว่ามันโรยมาในขนมหรืออะไรเงี้ยเราจะรู้สึกว่า โอเคฉันรู้ลึกรู้จริงทุกเราก็เลยมีองค์ความรู้ในการกินของเราในแต่ละอย่างรู้สึกมันปิติในองค์ความรู้เราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่ะผ่านไปแล้วนะครับผมกับสมุทรสาครคราวนี้มาคุยถึงเรื่อง พระพุทธรูปองค์ปฐม คือ องค์ปฐมนี่คือหมายถึงพระพุทธเจ้าองค์แรกหรือเปล่าครับ
พระพุทธเจ้าองค์แรกถูกต้องครับ
ซึ่งก็เป็นพระมหากษัตริย์
เป็นพระพุทธเจ้าองค์แรกที่เสมือนหนึ่งเป็นกษัตริย์ธิราชเจ้า
อ๋อก็เหมือนกับพระก็เหมือนถ้าเป็นของของสมัยนี้ก็คือพระพุทธสังอาก็คือพระสังฆราช ใช่ไหมฮะที่เป็นท็อปของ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 ในในในพระสงฆ์หรือเปล่าครับ
คือเปรียบเทียบในเรื่องของการที่พุทธศาสนิกชนเนี่ยอยากจะสร้างพระพุทธรูปแต่คราวนี้ในการสร้างพระพุทธรูปโดยที่จะให้เหมือนกับพระมหากษัตริย์ ก็เลยมีเครื่องประดับนั้นเครื่องราชขัสดิยาต่างๆที่ใส่เข้าไปเราจะเห็นได้ว่าองค์พระพุทธปฐมเนี่ยเราเรียกเป็นสมเด็จพระพุทธจักรพรรดิใช่ไหมครับพอเป็นจักรพรรดิเสร็จปุ๊บเนี่ยก็จะมีมงกุฎ มีทับทรวงมีสร้อยสังวาลมีกำไลมีรองพระบาทเนี่ยนี่คือสิ่งที่ทำให้ดูเป็นเสมือนหนึ่งเป็น กษัตริย์นะ
นะครับอ่ะ มาถึงเวลาที่เราจะได้จับเวลากันแล้วทีมละหนึ่งนาทีนะครับ ทีมไหนนะครับผมถูกใจคณะกรรมการของเรามากที่สุดถือว่าเป็นทีมที่ชนะ ซึ่งคุณแน่นอนจะต้องได้รับของดีๆเป็นรางวัลจากที่ไหนครับ
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยครับ
และสำหรับทีมที่แพ้ก็จะได้รับรางวัลเช่นเดียวกันแต่เป็นรางวัลจากรายการของเราซึ่งเดี๋ยวเราก็จะมาแจ้งทีหลังว่า
ครับ
เป็นอะไร
ได้ค่ะ
แววมาละ
<laughs> อ่างทองพร้อมไหมครับ
พร้อมไหมครับอ่างทอง
พร้อมไหม
โอเค
พร้อมนะหนึ่งนาทีนะ ใช้ให้คุ้มจับเวลาครับ
จังหวัดอ่างทองนะจริงๆผมเชื่อว่ามีอะไรมากกว่าที่เราไปแค่เอามานำเสนอให้ดูวันนี้คือจริงๆแล้วคนอ่างทองผมประทับใจอันดับหนึ่งเลยคือเราไปเที่ยวแบบตื่นเช้านั่งรถตู้ไปเนี่ยเราก็ไม่คิดว่าเราจะไปเจอน้ำใจที่แบบมันมากมายขนาดนี้แล้ว
มากจริง
ไม่ใช่เฉพาะคนที่แบบมีชื่อเสียงอย่างเรานะคือกับทีมงานกับทุกคนน่ะผมรู้สึกว่าเขายังเป็นแบบคนที่ที่แบบน่ารักกับทุกคนอยู่เป็นเป็นความเป็นไทยที่ยังเห็นในรอยยิ้มในการแบบจูงมือไปร้านนี้ไปดูขนมอันนี้ลูกรู้จักไหมลูกเคยกินอันนี้ไหมแล้วเขาก็แบบเหมือนอยากจะให้นักท่องเที่ยวแล้วพร้อมต้อนรับคนเสมออะไรเงี้ยครับและที่สำคัญคืออีกเรื่องนึงคือเรื่องอ่าเรื่องการเที่ยววัดผมเชื่อว่าคนไทยแล้วก็ไม่ใช่แค่คนไทยด้วยไปถึงจีนแล้วเรื่องการเที่ยวเป็นความเชื่อเรื่องศาสนาอะไรเงี้ยมันสามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวได้
ก็
ตรงนี้มันเป็นจุดสำคัญ
อ่างอ่างอ่างทองไม่ได้มีแค่หลวงพ่อวัดวัดม่วงแล้วก็พระนอนวัดขุนอินนะครับ มีอีกหลายที่ครับ พระสมเด็จเกศไชโยหลวงพ่อโตองค์ใหญ่วีระไทยใจกล้าตุ๊กตาชาววังโด่งดังจากสารถิ่นฐานทำกองเมืองสองพระนอนครับ
ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง หมดเวลาครับ เป็นจังหวัดที่พื้นที่ไม่ใหญ่นะครับแต่ว่าแหล่งท่องเที่ยวเขาเยอะมากครับ
อือ
อืม
ซึ่งจริงๆแล้วถ้าเกิดพูดถึงนะความพุทธคุณความศักดิ์สิทธิ์ของเรื่องพระเครื่องเนี่ยอ่างทองก็ไม่แพ้ที่ไหนเหมือนกัน
ครับ
นะครับอ่ะ มาถึงตาเราแล้วครับสมุทรสาครสองสาวพร้อมไหมจ๊ะ
พร้อมค่ะ
หมดเวลาครับ
ยัง
เรียบร้อยขอบคุณค่ะ ฉันหมดโอกาสเหรอ
ยังไม่ทันเริ่มเลยหมดเวลาละ
อ้าวจับเวลา
ค่ะสำหรับวันหยุดนี้นะคะอยากให้เป็นวันหยุดที่สุดพิเศษจริงๆค่ะอยากจะให้ทุกคนไปที่สมุทรสาครนอกจากจะอิ่มท้องแล้วทุกท่านจะได้อิ่มบุญนอกจากอิ่มบุญแล้วทุกท่านจะได้อิ่มใจกับสถานที่ท่องเที่ยวในเชิงธรรมชาติและเชิงส่งเสริมเศรษฐกิจของประเทศนั่นก็คือเศรษฐกิจของอาหารทะเลนะคะ
และใกล้กรุงเทพไหม
มัน ใกล้กรุงเทพมากมาแค่ครึ่งชั่วโมงท่านก็จะได้พบกับสิ่งที่มันตระการตาทั้งวิวทิวทัศน์วัดแล้วก็ร้านอาหารนะคะ
ครบเครื่องเพราะฉะนั้นสุดท้ายนี้จะฝากไว้ว่าหนึ่งสองสามจะเที่ยวก็เที่ยว
ใช่ อยาก เที่ยวเอาเอาใหม่
เร็วๆหนึ่งเวลาสองสามจะ
หนึ่งเวลาเหลือ
จะเที่ยวก็เที่ยว
เที่ยวก็เที่ยวไป จบ
แค่นี้เหรอ
แค่นี้เลยแค่นี้เลย
ยังไม่หมดเวลาเลยนะ
ยังไม่หมดเวลาเลยนะ
ก็เลิศเขารู้อยู่แล้วว่าจังหวัดตรงนี้มันใกล้มากแล้วก็คือ
ยังไม่หมดเวลาเลย
อ่า
เธอไม่ต้องไปไหนไกลเธอมาตรงนี้ที่เดียวจบ
เธออิ่มเลย
แสงแดดที่มันเซ็กซี่บวกกับคาเฟ่ที่มันน่ารักแล้วก็มีทุกอย่างครบเครื่องแหล่งอูข้าวอูน้ำใกล้เมืองทะเลกินยำเส้นไปลมโกกไปโคตรดีค่ะ
ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งสาครค่ะโอ้โหหมดเวลาครับ
อ้าวเชิญครับเชิญเชิญเชิญ
แม่แบบนี้สนุกแน่นอนค่ะ เรามาดูกันว่าทีมไหนจะได้แพ็กเกจนำเที่ยวสุดหรูไปครอง ช่วงหน้าเรามาดูคำตัดสินจากคณะกรรมการกันนะคะ